กินยาแคลเซียมแล้วคลื่นไส้ปกติไหมหรือควรไปพบหมอ ต้องบอกอย่างนี้ว่าแคลเซียมเนี่ย คุณแม่บางท่านมีปัญหาในเรื่องของการรับประทานวิตามินบำรุงครรภ์อย่างนี้แล้วกัน เพราะว่าบางคนเป็นกับแคลเซียม บางคนเป็นเป็นกับวิตามินธาตุเหล็กเนี่ยแหละนะคะ คือกินแล้วแบบคลื่นไส้แบบจะอาเจียนนะคะ ถามว่าอาการเนี้ยคือเป็นอาการผิดปกติหรือแพ้ยาหรือเปล่า ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวเลยนะคะ เพียงแต่ว่าต้องบอกอย่างนี้ วิตามินบำรุงครรภ์เนี่ยมันมีธาตุเหล็กเป็นส่วนประกอบ ตัวนี้จะกระตุ้นให้มีอาการคลื่นไส้ได้อยู่แล้ว ด้วยส่วนประกอบของธาตุเหล็กนะ ถ้าหากว่าใครมีปัญหาในเรื่องของอาการคลื่นไส้จากวิตามินรวมธาตุเหล็ก แนะนำให้รับประทานพร้อมกับ พร้อมกับ เอ่อ เขาเรียกว่าให้ทานพร้อมกับอาหารเครื่องดื่มค่ะ เครื่องดื่มกลุ่มที่มีรสเปรี้ยว อย่างเช่นน้ำส้ม อ่า น้ำส้ม น้ำมะนาว อะไรแบบนี้ค่ะ จะช่วยลดอาการคลื่นไส้ได้ แล้วก็ช่วยเสริมในเรื่องของการดูดซึมธาตุเหล็กด้วยนะคะ อันนี้คือเป็นเทคนิค แล้วก็ในส่วนของแคลเซียมค่ะ ถ้าทานแคลเซียมแล้วมีปัญหาในเรื่องของอาการคลื่นไส้ ก็ต้องดูว่าเราอะรับประทานตอนท้องว่างหรือเปล่า หรือว่าเรารับประทานหลังอาหารนะคะ ถ้าหากว่าเรามีปัญหาเนื่องจากรับประทานตอนท้องว่าง เราก็เอามาทานหลังอาหารได้เลยเนาะ อืม ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือวิธีแก้นะคะ เบื้องต้น แล้วก็วิธีแก้อันที่สอง ก็คือให้คุณแม่แจ้งคุณหมอที่เราไปฝากครรภ์ได้เลย ว่าเรากินวิตามินยี่ห้อนี้แล้วมีอาการคลื่นไส้นะคะ คุณหมอจะได้พิจารณาในเรื่องของการเปลี่ยนยี่ห้อให้ เพราะว่าอย่างแคลเซียมเนี่ย แคลเซียมก็คือมีหลายยี่ห้อ แล้วก็มีหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นแบบเม็ดกลืน หรือแบบฟองฟูละลายน้ำ แล้วก็แคลเซียมก็มีทั้งแคลเซียมคาร์บอเนต แคลเซียมแลคเตต อะไรแบบนี้ค่ะ คือมันมีหลากหลายนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรากินยี่ห้อนี้ไม่ได้ แล้วก็เปลี่ยนเป็นยี่ห้ออื่นได้ ทดแทนกันได้ เช่นเดียวกันค่ะ ตัวธาตุเหล็ก ถ้าเกิดว่ากินเม็ดสีดำแล้วคลื่นไส้ อาจจะต้องลองเปลี่ยนเป็นเม็ดสีชมพูไหม หรือเปลี่ยนเป็นเม็ดสีแดงเลือดหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเปลี่ยนยี่ห้อได้ ยังไงส่วนประกอบข้างในในส่วนของธาตุเหล็กมันก็เหมือนกันนะคะ ก็คือเลือกยี่ห้อที่เราทานได้นั่นเองเนาะ เอาประมาณนี้นะคะ วิธีแก้มีสองอย่าง คือหนึ่งลองปรับในเรื่องของ ช่วงช่วงที่เราทานวิตามิน อาจจะเป็นหลังอาหารหรือทานพร้อมเครื่องดื่มที่มีรสเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้ำมะนาวน้ำส้มจะช่วยลดอาการคลื่นไส้ หรือสองแจ้งคุณหมอเพื่อพิจารณาเปลี่ยนยี่ห้อ ไม่ว่าจะเป็นวิตามินรวมธาตุเหล็ก หรือว่าเป็นแคลเซียมก็ตามก็สามารถขอเปลี่ยนยี่ห้อได้ค่ะนะคะ ยังไงก็ขอให้รับประทานวิตามินกันอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ ในส่วนใครที่ทานไม่ได้ก็ไม่ต้องกังวลค่ะ วิตามินลืมกินไม่เป็นไรนะคะ ไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยอะไร นึกได้ก็กิน เท่านั้นเอง แต่กินสม่ำเสมอก็ดีกว่า แต่ถ้าลืมกินก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องกิน double ก็ได้ ถ้าเราไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของภาวะโลหิตจางหรืออะไรก็ลืมมื้อนี้กินมื้อหน้า กินพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ ไม่ได้มีปัญหากับสุขภาพนะคะ